ว้าว
ว้าว
กรุงเทพเขามีย่านบรรทัดทอง เชียงใหม่ของเราก็มีย่านเจริญเมืองจะพามากินอะไรที่แซ่บๆแถมยังเป็นร้าน
หมด
local ประจำย่านนี้ งบแค่ 300 ก็เอาอยู่
มาประเดิมของแซ่บที่ร้านอร่อยตำยำแซ่บโอ้โหแซ่บ
โอ้โหแซ่บโมแนะนำเมนูนี้
เหลากุ้งสายบัวปลาร้านัวเลือกกุ้งดิบหรือกุ้งสุกก็ได้
จะ เหลือแค่ 59 เท่านั้น
จานใหญ่มากแล้วบอกเลยว่าน่ากิน
โคตรน่า
โคตรน่า
สุดๆ
กิน
กิน
โมเลือกกินแบบกุ้งดิบกุ้งไม่คาวแล้วก็เด้งมาก จะให้ปังไปกว่านั้นก็ต้องสั่งตำข้าวโพดมาด้วย
โอเค
เหลือแค่ 29 จะตำไทยหรือว่าตำปลาร้าก็ได้นะคะ และเมนูที่ร้านก็มีให้เลือกอีกเพียบน่ากินน่ากินทั้งนั้น
และ
มาต่อด้วยตำนัวเมืองเหนือกินไม่หยุดแกงเปิดหน่อไม้คู่กับตำปูปลาร้า
กินไม่หยุด
แกงเปิดหน่อไม้เหลือแค่ 33 รสชาติกลมกล่อมกลิ่นสมุนไพรตีขึ้นจมูกเลย
รส
แซ่บ
แซ่บ
และ
ไม่แซ่บ
ไม่แซ่บ
สั่งคู่กับตำปูปลาร้าเหลือแค่ 25 เท่านั้นปลาร้าหอมนัวแล้วเขาตำได้แซ่บมากๆน้ำลาย
ปลา น้ำลาย
น้ำลายไหล
ไหลแล้ว
ไหลแล้ว
แล้ว
ราคาดีแบบนี้เพราะเรามีแคมเปญ Grabfood megasales มี hot deal ลดแรงทุกวัน
มี
ลดสูงสุด 50%แค่ใส่โค้ดนี้ ลดเพิ่ม 70%ไม่มีขั้นต่ำ แถมเขายังเติมโค้ด